ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่ คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะขอบคุณค่ะ
จากนั้นเราก็จะเติมโปรตีนเกษตรลงไป
เป็นไงบ้างคะหมูหวานของเราสีสันน่ากินมากเลยใช่ไหมคะวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านการุณพรรณีเราจะมาทำหมูหวานเจกันค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ สามารถที่จะทำให้พวกเด็กๆทานได้ค่ะจะมีรสชาติหวานนำนะคะและมีความเค็มนิดนึงค่ะและมีความหอมของพวกเครื่องเทศนะคะ ส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้ค่ะ โปรตีนเกษตรนะคะ นำมาแช่น้ำแล้วหั่นเป็นชิ้นค่ะ หรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นโปรตีนหมูสับหรือโปรตีนตัวหนอนก็ได้นะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลปี๊บ โป้ยกั๊ก กับอบเชย ซึ่งโป้ยกั๊กกับอบเชยนี้เราจะนำไปคั่วไฟอ่อนๆให้หอมก่อนนะคะถึงจะนำไปปรุงต่อไปค่ะ ผงซุปเห็ดหอม ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นแรกนะครับเราก็จะนำโป๊ยกั๊กกับ อบเชยเรามาคั่วไฟอ่อนๆนะครับ เมื่อโป๊ยกั๊กกับอบเชยเราหอมได้ที่นะครับเราจะเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ความหวานนี้ตามชอบเลยนะครับ เราก็จะเคี่ยวน้ำตาลเราให้ละลายนะครับ เมื่อน้ำตาลปี๊บเราเริ่มละลายนะครับเรา ก็จะเติมผงซุปเห็ดหอมลงไป แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมโปรตีนเกษตรลงไป เราจะผัดจน โปรตีนเกษตรเราแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่า น้ำตาลเราจะงวดนะครับแล้วเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนใกล้เสร็จนะครับ ตอนนี้น้ำตาลเราก็เริ่มจะ แห้งแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าหมูหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ จัดเสิร์ฟกันได้เลย
เป็นไงบ้างคะหมูหวานของเรา สีสันน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เหมาะสำหรับให้เด็กๆทานนะคะ คนแก่ๆก็ชอบค่ะ แต่เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นโปรตีนหมูสับนะคะ เพื่อให้ทานได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากจะกินกับข้าวแล้วนะคะ เราก็ยังจะไว้ใส่กับข้าวคลุกกะปิได้ด้วยค่ะ แล้วเราจะมีคลิปทำข้าวคลุกกะปิให้ชมกันนะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามช่องครัวบ้านการุณพรรณีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ